โศกนาฏกรรมแห่งสายน้ำ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง โศกนาฏกรรมแห่งสายน้ำ บทประพันธ์โดย มาร์ค วี ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังที่รักท่านใดต้องการจะสนับสนุนท่านผู้เขียน กรุณากดไปใต้คลิปของเราได้เลยนะคะ มีลิงก์ให้เพื่อเป็นการสนับสนุนท่านผู้เขียนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่เมืองสะหลวง ชีวิตของเจ้าทองเวียนผ่านไปวันๆ โดยไม่มีเรื่องตื่นเต้นอันใด ออกทำงานแต่เช้าตรู่เพื่อหาเลี้ยงลูกเมีย แวะไปปรนนิบัติคุณหญิงในช่วงบ่ายและกลับเรือนอน ดูหน้าลูกเมียเมื่อตอนเย็น วนเวียนอยู่เช่นนี้นานนับเดือน อีกสิ่งที่ยังทำไม่ขาด คือการลุกขึ้นมาฝึกอาวุธกลางดึก และทบทวนศัพท์วิชาที่ได้ร่ำเรียนมา หากจะมีเรื่องนอกเหนือจากนี้บ้าง ก็เช่นตะเภาทองได้ไปเที่ยวอาละวาดตบตีกับแม่ค้าในตลาดด้วยความหึงหวง เพียงเจ้าทองซื้อของร้านไหนบ่อยๆ หรือยืนคุยกับแม่ค้าคนไหนนานๆ เท่านี้ก็พอจะทำให้เมียรักนึกระแวงแคลงใจ จนเจ้าทองไม่กล้าไปเดินตลาด ต้องวานให้น้าเกลี้ยงไปเดินจับจ่ายแทน ทุกวันผ่านไปอย่างเรียบง่าย กระทั่งเย็นวันหนึ่ง ทอง นั่นเองใช่ไหม เสียงตะโกนจากข้างนอกเรือ ทำคู่ผัวเมียต้องรีบจัดแจงเสื้อผ้าเพื่อออกมาดูว่าเป็นผู้ใด เอ๊ะ ใครกันล่ะจ๊ะ ผู้ผัวชะโงกหน้าออกมาดูก่อน แสงสลัวรางช่วงโพล้เพล้ทำให้เห็นหน้าผู้มาเยือนไม่ชัด อ้าว อยู่หรอกหรือ พอดีว่าเห็นเรือแล้วจำได้เลยตะโกนเรียกดู อีกฝ่ายไม่ตอบกลับนำเรือสินค้าแล่นเข้ามาเทียบ เจ้าทองไม่ค่อยวางใจนัก ทำมือไม้สั่งเมียส่งอาวุธให้ เป็นอะไรไปล่ะ นี่อาปานเอง จะไม่ได้หรือ ผู้มาเยือนถามเมื่อใกล้เข้ามาส่องตะเกียงให้เห็นใบหน้าชัดๆเจ้าทองนึกย้อนไปเมื่อคราได้เจอกันสมัยที่พ่อครูยังอยู่พูดยิ้มด้วยความดีใจ ฉันขอโทษอาปานด้วยนะจ๊ะได้เจอกันทั้งทีแต่ไม่มีของดีๆจะเลี้ยงเลย เจ้าทองออกตัวขณะเชิญเพื่อนพ่อครูให้ขึ้นมากินข้าวด้วยกัน ช่างเถอะได้เจอกันก็ดีแล้วกินกันอย่างพื้นๆนี่แหละ ผู้อาวุโสตอบสายตาจ้องมองไปยังหญิงที่อุ้มลูกอยู่หลังเจ้าทอง นี่ตะเภาทองเมียฉันเองจ้ะ ผู้ผัวแนะนำฝ่ายเมียค้อมศีรษะแสดงกิริยานอบน้อม ตะเภาทอง เอ๊ะบุตรสาวเจ้าสัวเมืองปากยมละสิไปไงมาไงล่ะนี่ คำทักของแขกทำสองผัวเมียนิ่งงันเหมือนไม่อยากจะเท้าไปถึงความหลังชายผอมสูงมีปานดำที่หน้าจึงเอ่ยปากเสียเอง ที่จริงอาผ่านไปเมืองปากยมก็พอได้ยินข่าวคราวเองสองคนมาบ้าง ทองเอ้ยอาเสียใจกับเรื่องพี่ไกรด้วยนะ ไม่นึกว่าจะมาเสียท่าจระเข้เจ้า อาได้ยินเรื่องฉันมาว่าอะไรบ้างหรือ เจ้าทองเรียบเคียงถามกลับไป ก็ได้ยินมาหลายอย่าง นายปานว่า บ้างว่าเอ็งตกน้ำโดนไอ้เข้กัดตายไปแล้ว บ้างก็ว่าเอ็งชักชวนลูกสาวเจ้าสัวพากันหนี พอได้มาเห็นกับตาแบบนี้ก็พอจะประติดประต่อเรื่องราวได้ถูกละ คำของผู้มาเยือนทำคู่ผัวเมียก้มหน้าสะเทินอาย พอดีกับนางเกลี้ยงยกกับข้าวกับปลามาให้ช้อนสายตามองชายที่มีปานบนหน้าหน่อยหนึ่ง เออนางหนูนี่ไม่กลับไปเยี่ยมเยียนพ่อบ้างหรือ ทองเอ้ยป่านนี้แล้วเอ็งก็น่าจะพาลูกเมียไปกราบขอขมาพ่อตาได้แล้วกระมัง ข่าวสารมันกลายเป็นข่าวสุขไปแบบนี้แล้วเจ้าสัวแกคงไม่ว่าก็ไรดอก เออเนี่ยอุ้มลูกไปด้วย คนเป็นตาอย่างไรเสียก็ต้องอยากอุ้มหลาน ไหนขอดูหน้านางหนูมันบ้างสิ ไอ้หนูดอกอาปานลูกฉันเป็นผู้ชาย เจ้าทองว่าพรางรับลูกน้อยส่งให้แขกอีกที เออไอ้หนูจริงแฮะ เอ็งตั้งชื่อให้มันหรือยังหรอก ผู้มาเยือนถาม ฉันเรียกไอ้แดงไปก่อนกะว่าครบขวบจะเรียกมันว่าไกรทอง พ่อเด็กบอก ชื่อยาวอย่างกระปูดี เอ็งตั้งเองหรือ นายปานถามต่อทำหน้าทะเล้นเล่นกับเด็ก คุณหญิงท่านตั้งให้เนี่ยจ้ะเอาชื่อพ่อครูกับฉันมาผสมกัน เจ้าทองอธิบาย คุณหญิงที่ไหนหรือ นายปานถามต่อไป ภรรยาท่านเจ้าเมืองปากยมคนก่อนจ้ะ เมียหมื่นเสือเหรอหรือ ไม่ใช่ดอกจ้ะเจ้าเมืองคนก่อนหน้านั้น เอ๊ะว่าแต่หมื่นเสือไม่อยู่แล้วหรือ เจ้าทองถามกลับไปบ้าง โอ้ยตายไปตั้งแต่วันที่เองพาลูกสาวเจ้าสัวหนีไปนั่นแหละโดนเอกเครุมกัดหาศพมาทำพิธีไม่ได้เลยหลังจากนั้นก็ได้ยินว่าเกิดเรื่องราววุ่นวายตามมาสารพัด ก๊กโจรขุนหาญมันเข้ามาปล้นเมืองอยู่หลายรอบจนหลวงส่งกองทัพมาปราบ ตั้งเจ้าเมืองคนใหม่ ชื่อคุณพระอะไรสักอย่าง ชื่อยาวจนอาจำได้ไม่หมด ท่านเป็นคนอารีอารอบ อัธยาศัยดีอยู่ นายปานหยุดไปพักหนึ่งหันไปทางตะเภาทองแล้วว่า เออนี่แน่หนูเอ้ยอาจะบอกข่าวให้รู้ไว้ทำใจดีๆล่ะ ตะเภาทองทำท่างงๆก่อนจะพยักหน้ารับ ช่วงที่วุ่นวายเรือนเจ้าสัวก็พลอยโดนปล้นถึงสามครั้งโดนเผาเสียวอดวาย เจ้าสัวพยายามต่อสู้ป้องกันต้องล้มเจ็บเป็นอัมพาต ตอนนี้ฐานะย่ำแย่แทบสิ้นเนื้อประดาตัว ถ้าหนูกลับไปได้ก็ไปดูแลท่านเสียหน่อยเถิด เจ้าทองฟังแล้วหันไปมองเมียรักในตางามยังฉายแววขุ่นแค้นแต่ก็จางลงกว่าเมื่อก่อนจึงบีบมือเจ้าให้กำลังใจ บรรยากาศเงียบงันจนน่าอึดอัดผู้เป็นแขกจึงหันไปเล่นกับเด็กน้อยปล่อยให้สองผัวเมียมองหน้าปรึกษากัน โอ้ฉี่ซะแล้ว แขกมาเยือนร้องลั่นเมื่อทารกปล่อยน้ำอุ่นๆออกมาตามธรรมชาติ ตายจริงฉันขอโทษอาปานด้วยเถอะนะ ผู้เป็นพ่อรีบกุลีกุจอนำผ้ามาเช็ดขณะผู้เป็นแม่เข้ามาอุ้มทารกนำไปล้างตัว ช่างเถอะเดี๋ยวกลับไปผลัดผ้าที่เรือก็เรียบร้อยจะได้อาบน้ำนอนมันเสียทีเดียวเลย ชายมีปานบนหน้าชะงักเมื่อเห็นสิ่งที่หนีบไว้บนหลังคาเรือ นั่นมันหอกของพี่ไกรหรือเปล่าวะ ถามด้วยความสงสัยเจ้าทองพยักหน้ารับ แล้วเอ็งรู้วิธีใช้มันบ้างหรือเปล่าหรอก ผู้มาเยือนถามต่อ ก็พอรู้อยู่จ้ะ เจ้าของตอบ อืม ที่จริงก็มีอีกข่าวแต่ไม่สู้แน่ใจว่าจะเล่าให้เอ็งฟังดีไหม นายปานเกริ่นนำทำเจ้าทองอยากรู้หนักเข้ารบเร้า อาปานเล่ามาเถอะ นายปานหันมองหน้าอีกฝ่ายก่อนจะเล่า ที่จริงอาติดอยู่เมืองสะหลวงยังล่องลงไปส่งสินค้าทางใต้ไม่ได้เพราะมีข่าวจระเข้อาละวาดที่เมืองปากยมซ้ำรอยเมื่อปีก่อนคนลือกันว่าอาจจะเป็นเมียจระเข้เจ้ามาล้างแค้นนี่ก็ประกาศหาหมอจระเข้มาปราบมันให้ได้ ถ้าเอง สนใจจ้ะฉันสนใจอาเล่ารายละเอียดมาเถอะ นายปานยังกล่าวไม่จบเจ้าทองก็เข้ามาเขย่าแขนรบเร้า คนคาบข่าวถอนหายใจหนักก่อนจะบอกรายละเอียดทั้งหมดให้ฟัง ทองเอ่ยหากเองจะอาสาก็ขอให้ตรองจงท่วนทีงานนี้ไม่ใช่ง่ายๆ หมอจระเข้ส่วนใหญ่เพียงได้ยินชื่อเกี่ยวกับจระเข้เจ้าก็พากันขยาด เองจงดูกำลังตัวเองเสียก่อนอย่าประมาทเช่นพี่ไกร อีกอย่างเองก็มีลูกเมียแล้วลูกเองก็ยังเล็กนักอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเปล่าๆผู้อาวุโสเตือนสติอีกครั้งหลังเล่าเรื่องราวจนจบ ขอบพระคุณอาปานฉันจะกระทำการโดยรอบคอบไม่ประมาทพลาดพลั้งเหมือนเช่นพ่อครู เจ้าทองตอบหนักแน่น เออถ้าเองคิดดีแล้วก็ขอให้ทำการสำเร็จเถอะวะ ประเดี๋ยวข้าไปก่อนละจะได้อาบน้ำผลัดผ้าเสียที ผู้เป็นแขกล่ำลาแล้วกลับเรือตน ลูกจ้างที่รออยู่ช่วยกันนำเรือสินค้าผละออกพายหายไปในความมืด สำปั้นแจวลำน้อยของเจ้าทองจึงกลับมาสงบเงียบอีกครั้ง คืนนั้นผู้ครอบครองหอกสัตโลหะลืมตาตื่นขึ้นมากลางดึกคงจะราวสองยามกว่ามีเพียงเสียงรีดริงเรไรบรรเลงขับขานกบเขียดร่ำร้องหาเมฆฝนซึ่งยังไม่มีเค้าลาง เจ้าผู้ครองยอดสัตราวุธยกมือขึ้นก่ายหน้าผากตรองหนักมองไปเหนือมุ้งที่ยอดศาสตราถูกเก็บไว้แล้วพลางครุ่นคิด แม้อาวุธล้ำฟ้าสักปานใดมาเก็บไว้ไร้ค่าก็น่าขัน เปรียบก็เหมือนโยนเพชรลงในตมมีแต่จะรับสูญเปล่า เจ้าทองขยับกายอีกครั้งก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นแม่อ้ายแดงจ้องมองมา น้องตะเภาทองพี่ทำให้ตื่นหรือ ผู้ผัวกระซิบถาม ฉันตื่นนานแล้วล่ะกำลังดูอยู่ว่าพี่จะแอบไปหาใครกลางดึกเห็นออกไปทุกคืน เมียว่าทำเจ้าผัวอึกอัก เปล่าไม่ได้ออกไปหาใครที่ไหนพี่แค่ฝึกอาวุธ ปลายปัดเป็นพัลวันหน้างามทำเงาอยู่พักหนึ่งก่อนจะปล่อยหัวเราะคิก <laughs> ฉันรู้หรอกแอบดูอยู่ทุกคืนรู้ด้วยว่าในใจพี่มีแต่ฉันกับลูก หรือว่ามีคนอื่นอีก ในตางามนั้นเมื่อจ้องเขม็งแล้วกลับดูเอาเรื่อง ไม่มี เจ้าทองรีบปฏิเสธเป็นการใหญ่ แล้วเมียรักก็หัวเราะถูกใจขึ้นอีกหนก่อนจะเปลี่ยนน้ำเสียง พี่ทองยังคิดเรื่องปราบจระเข้เจ้าอีกหรือ ดวงตางามแปรเปลี่ยนเป็นแววอาวรณ์เจ้าทองจ้องมองกลับไปอธิบายให้อีกฝ่ายเข้าใจ พี่ก็แค่คิดว่าถ้าจระเข้เจ้ากับอ้ายชายังมีชีวิตอยู่อาจจะก่อความเดือดร้อนให้ใครต่อใคร จึงหมั่นฝึกวิชาเผื่อจะต้องใช้ ฉันได้ยินที่พี่คุยกับอาปานเรื่องที่จะลงไปปราบจระเข้ที่เมืองปากยมฉันอยากให้พี่คิดถึงฉันและลูกบ้าง น้ำเสียงตะเภาทองสั่นเครือยังไม่คลายกังวล โธ่เอ้ยพี่คิดถึงน้องและลูกอยู่ทุกลมหายใจถึงได้คิดการขยับขยายถ้ากลับไปอยู่ปากยมก็คงจะพอหาที่ทางได้บ้างเราจะอาศัยแต่ในเรือไปตลอดหาได้ไหมน้องเองก็คงรู้ คำของผัวทำตะเภาทองนึกตรองแต่ก็ยังไม่พ้นระแวง แต่ฉันกลัวพี่พลาดพลั้งเสียทีที่จริงฉันยังมีลูกแก้วทองสมบัติติดตัวอยู่ถ้าขายเสียนำเงินมาทำทุนต่อเราก็คงอยู่กันได้ หญิงสาวยื่นสมบัติติดกายให้แต่ถูกปรามเสีย อย่าเลยน้องเก็บเอาไว้ให้ลูกเราเถิดของเช่นนี้ถ้าขายเสียแล้วเห็นที่จะหาคืนไม่ได้อีก อย่าห่วงเลยพี่เป็นถึงหลานอาจารย์ไกรไม่พลาดท่าจระเข้ตัวไหนง่ายๆดอกอีกอย่างพี่อยากจะพาน้องกลับไปอยู่บ้านเดิมไปไหว้ขอขมาเจ้าสัวทำทุกอย่างให้มันถูกต้องจะได้สบายใจกันไปทุกฝ่าย ผู้ผัวให้เหตุผลเห็นเมียรักนิ่งอั้นแล้วให้ถอนหายใจถามขึ้นบ้าง หรือน้องยังแค้นเคืองเจ้าสัวอยู่อีก แววตาตะเภาทองสงบนิ่งหันไปเสียอีกทางก่อนจะตอบ ตั้งแต่มีไอ้แดงฉันก็ไม่ได้อะไรกับแกแล้วล่ะแต่จะให้เข้าหน้ากันคงยากอยู่ ฟังคำเมียแล้วเจ้าทองก็ได้แต่ทอดถอนใจ ทิฐิมานะที่ตะเภาทองมีคงไม่คลายลงโดยง่าย แต่ถ้าพี่จะลงไปฉันก็จะตามไปด้วย เกลือว่าจะมีหญิงอื่น คำของตะเภาทองแฝงความหึงหวงแต่ผู้ผัวกลับยินดียิ่งนักเข้ากอดด้วยความเสน่หา เมียรักของพี่พี่สัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้น้องกับลูกอยู่อย่างสุขสบาย อุ๊ยอย่าพึ่งสิพี่เดี๋ยวลูกตื่น ฝ่ายเมียห้ามปรามยิกตีแต่พอการ น้องก็อย่าส่งเสียงสิ น่านะ เจ้าผัวออดอ้อน พี่ทำแบบนี้ฉันจะไม่ร้องได้ไงล่ะ แน่บอกว่าอย่านั่นของไอ้แดงมันนะ ตะเภาทองพยายามส่งเสียงแผ่วเบาที่สุดแล้วทั้งสองต่างก็สิ้นคำจำนันจามีเพียงเสียงฟังไม่ได้สับเล็ดลอดออกมา ภายนอกพิรุณเริ่มโปรยปรายตามที่กบเขียดเพรียกหา เพียงเวลาไม่นานสายฝนก็กระหน่ำซัดจนเปียกฉ่ำไปทั่วทุกยอดหญ้า เช้าตรู่คุณหญิงผู้ซ้อนตื่นมาเพื่อตักบาตรตามกิจวัตรระลึกถึงเจ้าเมืองปากยมสามีเก่าและอาจารย์ไกรชู้รักผู้เกือบจะกลายเป็นสามี เสร็จแล้วจึงกลับมานอนเอกเขนกที่ชานพัก มองหาอะไรทำแก้เบื่อไปพลาง กระทั่งเจ้าทองได้พาเมียและลูกมาเยี่ยมเยียนอย่างความประหลาดใจ เอ๊ะ ทองทำไมวันนี้มาแต่วันเลยพาลูกเมียมาเสียด้วย คุณหญิงทักถาม เจ้าทองคลานเข้าไปกราบคุณหญิงใกล้ๆตะเภาทองเองก็วางบุตรไว้แล้วก้มลงกราบกรานเช่นกัน กระผมกับเมียจะมากราบลาคุณหญิงขอรับ ชายหนุ่มว่า เอ๊ะ คุณหญิงส่งเสียงแสดงความแปลกใจแววตาฉงนถามต่ออย่างร้อนใจ จะรีบด่วนไปไหนกันบอกมาทีหรือ พอดีกระผมทราบข่าวมาว่าเจ้าสัว เออ พ่อตะเภาทองป่วยหนักเลยว่าจะชวนกันลงไปเยี่ยมเยียนตั้งใจจะไปกราบขอขมาแกด้วย ทั้งได้ยินมาว่าหมื่นเสือเสียชีวิตไปนานแล้วไม่น่าจะมีอุปสรรคอันใดอีกก็ตั้งใจว่าจะกลับไปอยู่ที่ปากยมเสียเลยจึงชักชวนกันมากราบลาคุณหญิงขอรับ เจ้าทองเล่าแผนที่วางไว้ให้ฟังทั้งหมด โถ เธอไม่อยู่ฉันคงเหงาแย่ คุณหญิงรำพึงมองอย่างเสียดาย แต่เหมือนเธอจะยังบอกฉันไม่หมด ถามต่ออย่างรู้ทัน ขอรับข่าวว่าที่ปากยมมีจระเข้อาละวาดกระผมตั้งใจจะใช้ความรู้ที่มีเข้าอาสา ชายหนุ่มตอบ เฮ้อฉันละกลัวเสียจริงว่าเธอจะพลาดพลั้งอย่างอาจารย์ไกร ฉันเสียดาย คุณหญิงเหมือนจะเปรยกับตัวเอง ครั้นแล้วก็หันไปพูดกับตะเภาทอง แล้วเกลี้ยงล่ะไม่มาล่ำลาฉันบ้างหรือ นักเกลี้ยงอยู่เตรียมของที่เรือเจ้าค่ะตั้งใจว่าบอกกล่าวคุณหญิงแล้วก็จะไปกันเลยนักเกลี้ยงเลยฝากอีฉันกับผัวมาลาแทนเจ้าค่ะ ตะเภาทองตอบหางเสียงกระด้างหน่อยๆคุณหญิงถอนหายใจอุ้มลูกเจ้าทองเพื่อดูหน้าอีกครั้งก่อนจะลา เอาเถอะเมื่อคิดกันไว้ตลอดแล้วฉันก็ขอให้ราบรื่นสมดังความคิด ถ้าขาดเหลือสิ่งใดก็บอกเถิดนะฉันยินดีช่วย เอานี่ เว้นเสียงเพื่อปลดสร้อยเส้นหนึ่งสวมให้เจ้าแดง ฉันให้ไว้เป็นของรับขวัญหลาน สองผัวเมียก้มลงกราบอีกครั้งแล้วพากันจากมา ตะเภาทองเปลี่ยนมาสนับสนุนสามีให้กลับไปอยู่ที่ปากยมเพราะเห็นกิริยาท่าทางของคุณหญิงแล้วพรานระแวงหากอยู่ที่นี่นานไปเกรงจะต้องรองน้ำใต้ศอกกิน เหลียวกลับไปมองที่เรือนใหญ่อีกหน แม้คุณหญิงพุทธสอนจะมีวาสนาดีไม่ต้องเดือดร้อนเงินทองแต่ก็ดูจะเหงาเหลือเกิน สำปั้นแจวลำน้อยล่องไปตามลำน้ำกระแสน้ำหลากที่ไหลเชี่ยวทำให้เจ้าของเรือต้องออกแรงคัดท้ายด้วยความระมัดระวัง หากครั้งที่ยังเป็นหนุ่มน้อยมันคงไม่มีเรี่ยวแรงพอจะคุมเรือ ถึงกระนั้นก็ยังต้องแวะพักเป็นระยะเพราะต้องนึกถึงสวัสดิภาพของลูกเมียเป็นสำคัญ จึงกว่าจะถึงที่หมายก็ใช้เวลาหลายวัน ครั้นถึงปากยมเจ้าทองก็หวนนึกถึงเมื่อแรกที่มาพร้อมพ่อครู ครั้งที่ยังเป็นเพียงหนุ่มน้อยแล้วน้ำตาก็พรานไหลเอ่อ มันเช็ดน้ำตาแล้วเหลียวมองไปยังลูกเมียซึ่งหลับอยู่พายเรือต่อไปเพื่อหาที่จอดแวะพักและถามหาข่าวคราว ชายหนุ่มผู้ตั้งใจจะอาสาปราบจระเข้เหหัวเรือเข้าจอดเทียบท่าจากนั้นจึงไต่ถามชาวบ้านถึงเพศภัยที่เกิดแล้วก็ขอให้ใครสักคนนำทางไปกราบท่านเจ้าเมืองเพื่อจะทราบรายละเอียด ท่านเจ้าเมืองคนปัจจุบันเป็นคนมีมิตรจิตมิตรใจดังคำอาปานยิ่งทราบว่าเจ้าทองอาสามาปราบจระเข้ก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีถามไถ่ถึงลูกเมียซึ่งอยู่ที่เรือ หากเจ้าทองยังไม่อยากวางใจโดยง่ายจึงตอบเลี่ยงไปแล้วสอบถามรายละเอียดของเจ้าตัวที่ออกอาละวาดแทน จากนั้นก็กลับมาเตรียมตัวที่เรือ พี่จะออกไปเลยหรือ ฝ่ายเมียเอ่ยถามเมื่อเห็นผัวกลับมาหยิบข้าวของแล้วทำท่าจะออกไปอีก ฝ่ายผัวเพียงพยักหน้าทำท่าจะนำเรือเล็กผละออกไป ไม่กินข้าวกินปลาเสียก่อนหรือฉันอุตส่าห์ทำไว้ เจ้าพยายามประวิงผัวให้นานที่สุด พี่กินมาบ้างแล้วพอดีเจ้าเมืองท่านเอาของมาเลี้ยงไว้เย็นพี่จะกลับมากินพร้อมหน้ากัน ตอบแล้วก็หอมแก้มเมียรักเป็นการสั่งลา พี่ระวังตัวดีๆนะ ตะเภาทองตะโกนบอกหากผัวเจ้าพายเรือลับไปแล้วทำเอาใจหายอย่างบอกไม่ถูกสังหรณ์ไปในทางร้าย เรือมาดลำน้อยพายมาเพียงลำพังเจ้าของเรือเพ่งสายตามองสองฝั่งสังเกตสังกาหาเบาะแสสัตว์ร้ายจนใกล้บริเวณที่ชาวบ้านแจ้งว่าเป็นเขตที่มันอาละวาดจึงนำเรือเข้าฝั่งเดินขึ้นบกเพื่อหาร่องรอยแทน พฤติกรรมของเจ้าสัตว์ร้ายรายนี้ที่ฟังมาล้วนแตกต่างจากจระเข้เจ้ามันอาละวาดอยู่แต่ในพื้นที่จำกัดหาได้ออกจู่โจมไปทั่วอย่างจระเข้เจ้า แต่เหตุที่วงปี่พาทย์ซึ่งมาบรรเลงในงานฉลองตำแหน่งเจ้าเมืองเกิดเรือล่มในอาณาเขตของมัน ผู้คนในวงกว่าสิบชีวิตถูกกัดตายหมดในคราเดียวกลายเป็นที่โจทย์ขานปากต่อปากลือกันจนร้ายแรงทั้งชวนให้ผู้คนรื้อฟื้นเรื่องราวของจระเข้เจ้า เมืองจึงกลับมาเงียบเหงาวังเวงอีกครา เจ้าทองใช้ด้ามหอกกรุยพงหญ้าสูงที่ต้องเดินผ่านเห็นกองกิ่งไม้และกิ่งหญ้าที่พูนสูงขึ้นมาซึ่งเป็นเป้าหมายมองอย่างระแวดระวังก่อนจะตรงเข้าไป ฟังจากพฤติกรรมและที่ชาวบ้านบอกว่าจระเข้ตัวนี้เป็นตัวเมียเจ้าทองจึงเดาว่ามันคงจะเพิ่งวางไข่จึงทำให้ดุร้ายยิ่งนัก พ่อครูเคยพาเจ้าทองไปดูรังจระเข้พร้อมทั้งอธิบายให้ฟังถึงพฤติกรรมห่วงรังของตัวเมียเป็นความรู้ที่มีประโยชน์ในที่สุดมันตรวจตราดูภูมิประเทศให้ถ้วนถี่ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วรอจระเข้ร้ายที่จะกลับมาดูแลรัง จระเข้เป็นสัตว์ที่ต้องใช้เวลาฟักไข่นานหลายวันและต้องคอยดูแลรักษาสภาพรังอย่างดีเพราะเป็นสิ่งที่กำหนดเพศของตัวอ่อนที่จะฟักออกมา แม่จระเข้จึงมักจะอยู่ไม่ห่างจากรังและห่วงอาณาเขตเป็นอย่างมาก หมอจระเข้หนุ่มขยับอิริยาบถให้สบายฟังเสียงนกและนานาสัตว์ขับขานพลางคิดไปเรื่อยเปื่อย อยู่ๆมันกลับนึกได้ว่าแท้จริงแล้วตัวมันยังไม่เคยจับจระเข้อย่างเป็นเรื่องเป็นราว มีแต่เพียงภูมิรู้ที่พ่อครูเคยสั่งสอนไว้เท่านั้นเมื่อคิดเช่นนี้ความมั่นใจก็พลอยจะหดหายลงไปแม้จะบอกตนเองว่าเก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นว่องไวขึ้นกว่าเมื่อก่อน ทว่ามันยังไม่เคยจับจระเข้ด้วยตัวเองมาก่อน สับสำเนียกจากมวลหมู่สัตว์สงัดเงียบลงอย่างปัจจุบันทันด่วน ทำเจ้าคนริจะเป็นพรานจระเข้ผวาลุกขึ้นเตรียมพร้อม เพราะนั่นคือสัญญาณว่ามีสัตว์นักล่าใกล้เข้ามา เจ้าทองลอบกลืนน้ำลายเหนียวหนับลงคอเมื่อมองไปยังทิศทางที่มุ่งสู่ลำน้ำเพชฌฆาตแห่งท้องน้ำเริ่มเผยตัวเยื้อย่างขึ้นสู่ฝั่ง คะเนด้วยสายตาแล้วอาจจะมีขนาดใหญ่กว่าจระเข้เจ้าเสียด้วยซ้ำ โอ๊ย เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะถูกเข็มเย็บผ้าแทงเข้าที่นิ้วลึกจนเลือดไหล ตะเภาทองกำลังปะชุนซ่อมแซมเสื้อผ้าเก่าๆเพื่อประหยัดเงินทองแต่เพราะมัวใจลอยห่วงผัวทำให้พลาดแทงถูกนิ้วตนเอง แล้วหยาดน้ำใสก็ไหลรินจากดวงตาพรั่งพรูเป็นสายหากมิใช่เพราะเข็มเล่มน้อย คุณหนูเป็นอะไรไปเจ้าคะ นางเกลี้ยงรีบเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วง เห็นคุณหนูของตนร้องไห้ฟูมฟายแล้วพรานใจเสีย นาเกลี้ยงฉันเป็นห่วงพี่ทอง <laughs> นายหญิงเข้ากอดบ่าวร้องไห้เป็นการใหญ่ <laughs> นาเกลี้ยง <laughs> ฉันกลัวห่วงพี่ทองเหลือเกินตั้งแต่ออกจากปากยมคราวนั้นพี่ทองก็ไม่เคยต้องออกไปใช้ชีวิตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอีกเลย <laughs> แล้วนี่อยู่ๆก็อาสาจะจับจระเข้ หากพี่ทองเป็นอะไรไปฉันจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร <laughs> หญิงสาวสะอึกสะอื้นพูดแล้วก็ร้องไห้ต่อไปอีกไม่นานนักบุตรน้อยก็ร้องบ้าง นางเกลี้ยงเลยรีบผละไปดูแล คุณหนูถึงอย่างไรคุณหนูก็ต้องอยู่ต่อไปให้ได้นะเจ้าคะ เพื่อคุณหนูน้อยและคุณหนูอีกคนที่กำลังจะเกิดคุณหนูต้องเข้มแข็งนะเจ้าคะ พี่เลี้ยงพูดให้กำลังใจ <laughs> นาเกลี้ยงฉันอยากเข้มแข็งแต่ฉันฉันสังหรณ์ใจไม่ดีเลยแล้วนี่อยู่ๆก็มาได้เลือดเอาเพลานี้ฉันกลัวว่ามันจะเป็นลาง ตะเภาทองใจคอไม่ดีกับแผลที่พึ่งได้ฝ่ายพี่เลี้ยงกลับทำยิ้มแกล้งพูดเสียใหม่ว่า โถคุณหนูลางร้ายที่ไหนเจ้าคะลางดีต่างหากนี่แสดงว่าคุณหนูจะไม่ต้องทำงานหนักด้วยตนเองอีกแล้ว นางเครียงพูดยังไม่ทันจบก็มีเสียงตะโกนมาจากนอกเรือ นี่ใช่เรือหมอจระเข้ที่มาอาสาหรือเปล่าหรอกฉันมีข่าวมาแจ้ง พอได้ยินเท่านั้นตะเภาทองก็ทำท่าจะร้องไห้เกรงว่าจะเป็นข่าวร้าย นางเกลี้ยงรีบชะโงกหน้าออกไปเพื่อจะถามให้แน่ มีข่าวอะไรหรือ ชายที่มาแจ้งข่าวลงจากหลังม้าพร้อมด้วยบริวารที่ถือห่อผ้าก้าวออกมา ท่านเจ้าเมืองให้เอาผ้าใหม่มาให้ใส่ไปกินเลี้ยงค่ำนี้ เอ๊ะ กินเลี้ยงงานอะไร ตะเภาทองอดรนต่อไปไม่ไหวออกมาดูให้รู้แน่ก็เห็นขบวนที่มาแจ้งข่าวล้วนแต่งตัวสวยงามมีเกียรติยศ ก็งานเลี้ยงฉลองที่อาจารย์ทองปราบจระเข้ร้ายได้น่ะสิ ค่ำนี้ทานเลี้ยงแล้วท่านเจ้าเมืองก็จะประทานรางวัลให้ตามสัญญา คำประกาศชัดถ้อยชัดคำหากตะเภาทองไม่ได้ฟังเสียแล้วเพียงได้ยินว่าผัวเจ้าปราบจระเข้ร้ายได้สำเร็จไม่เป็นอันตรายอย่างที่กังวล เจ้าก็เป็นลมล้มไปไม่ได้สติ โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ